ถ้าใครติดตาม channel ผมนะครับ จะเห็นว่าตั้งแต่ ROG Zephyrus รุ่นแรกออกมาเมื่อหลาย ๆ ปีที่แล้วนะครับ มันก็เป็นโน้ตบุ๊กอันดับหนึ่งในฝั่ง gaming ของแบรนด์ ASUS ที่ผมชอบที่สุดมาตลอดเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยโน้ตบุ๊กในคอนเซปต์ผมนะ ก็คือโน้ตบุ๊กอะต้องพกพาได้นะครับ และก็ปกติแล้วไอ้พวก gaming โน้ตบุ๊กทั้งหลายเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นไงฮะ เป็นโน้ตบุ๊กที่แบบว่าโอเค บางตัวอาจจะแรงจริงนะครับ แต่ว่ามันหนาแล้วมันพกลำบากด้วยความที่แบบว่าเราต้องการจะเคลื่อนย้ายบ่อยๆ ตระกูล ROG Zephyrus เลยเป็นอะไรที่ผมชอบมากที่สุด เพราะว่าคอนเซปต์ของเขาเลยนะครับ ก็คืออย่างแรกนะฮะมันเบาที่สุดในกลุ่มของ gaming notebook ใน range เดียวกันแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งประสิทธิภาพมันอาจจะไม่ได้แรงเท่าตัวท็อปที่สุด แต่ว่าก็จัดว่าไม่ขี้เหร่และก็แรงเกินขนาดของมันไปอยู่พอสมควรนะครับ แต่ก็อาจจะมีในเรื่องของราคาบ้างนะครับ ที่ไอตัว Zephyrus เนี่ยมันไม่ใช่รุ่นที่ถูกหรือว่าคุ้มค่าที่สุดในตลาดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามด้วยความที่เป็นแบรนด์ ROG คุณก็อาจจะต้องแลกกันหน่อยนะครับว่างานประกอบอะไรต่างๆ มันต้องดีนะครับ แต่ผมยอมรับเลยนะว่า gen เนี้ย ROG Zephyrus G16 รุ่นของปี 2024 รหัส GA605 เนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมาจาก gen ก่อนหน้าแบบพอสมควรจนแบบว่าผม ไม่รู้จะหาข้อติตรงไหนแล้วมั้งสำหรับเครื่องตัวนี้ เพราะว่าอย่างแรกสเปคมันโอเคเหลือเฟือ แล้วก็แบตเตอรี่มันดันอึดด้วยฮะ นั่นแปลว่าผมซื้อเครื่องเดียวเนี่ยผมสามารถใช้เป็นโน้ตบุ๊ก thin and light ทำงานด้วยก็ได้ และก็เป็นโน้ตบุ๊กที่เล่นเกมด้วยก็ได้เช่นกัน เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเจาะให้ฟังครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องราคาก่อนเลยนะครับ อันนี้ถ้าคุณมีงบก็จับได้นะครับ เพราะว่ามันอีก 10 บาทเท่านั้น 100,000แล้วนะครับ 99,900 ไม่ 900เฉยนะ 990 บาทนะครับ จริงๆจะเพิ่ม 9 อีกตัวเป็น 99999 อย่างนี้เลย ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ อาจจะให้มันเป็นเลขมงคลนิดนึงนะครับ โอเค หลักๆแล้วนะครับ ตัวนี้ฮะมันก็ยังคงเป็นคอนเซปต์เดิมนะครับ ก็คือน้ำหนักตัวที่เบานะครับอยู่ที่ 1.85 กิโลกรัมนะครับ มันไม่ได้เบาถึงขั้น thin and light นะ แต่ว่าถ้ามาฟังสเปคก็จะพอเข้าใจนะครับว่าถือว่าเบาแล้วนะฮะ ตัวนี้ฮะก็จะได้ CPU ตัวใหม่นะครับ เป็น AMD Ryzen AI 9 HX นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นสาเหตุก็ได้นะครับที่ทำให้โน้ตบุ๊กตัวนี้มันเบา เพราะว่าจริงๆแล้ว CPU ตัวนี้ครับมันสามารถอยู่ได้ทั้งพวกกลุ่ม Thin and Light Notebook ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันสามารถคุมพวกค่า TDP อะไรต่างๆ ได้เยอะนะครับ จะเอาให้มันแบบว่าเย็นประหยัดไฟก็ได้ หรือจะเอาให้มันร้อนแต่แรงก็ได้นะครับ เพราะว่า AMD รุ่นใหม่ๆนะครับมันก็มาในสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับ และอีกอย่างนึงนะฮะมันก็มีตัว NPU ที่มันเป็น 50 TOPS เข้ามาด้วยนะครับ XDNA ตัวใหม่นะครับ อันนี้ผมคิดว่าจะเป็นกิมมิคมากกว่า เพราะว่าณเวลานี้ผมยังไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่นะครับสำหรับในส่วนของ NPU แต่ว่าถ้าสมมุติว่าในอนาคตเนี่ยมันให้ใช้ประโยชน์อะไรได้ขึ้นมาแบบ Copilot Plus มาตรฐานเครื่องจริงๆของเขาเนี่ยมันสามารถใช้งานได้แบบว่าจริงจังมากกว่านี้เมื่อไหร่นะครับก็ถือว่าตัวเนี้ยรองรับมันแล้วนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องดีไซน์บ้างนะครับอย่างเงี้ยข้างหลังที่คุณเห็นเลยนะครับตรงนี้สามารถเปิดไฟเป็นเอฟเฟกต์อะไรต่างๆได้นะครับซึ่งจริงๆแล้ว ผมชอบเพราะว่ามันดูเรียบร้อยมันดูไม่ตะโกนดีนะครับ ประมาณว่าถ้าคุณไม่อยากจะโชว์อะไรมาก คุณก็ปิดไว้นะครับ มันก็จะเป็นลายแบบว่าโครเมียมดูสวยๆ ธรรมดาเป็นโน้ตบุ๊กแบบเนี่ยโน้ตบุ๊กทำงานใช่ไหมดูยังไงมันก็ไม่ gaming นะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะให้ gaming คุณสามารถปรับไฟตรงนี้ขึ้นมาเป็นตามเอฟเฟกต์สไตล์คุณก็ได้ หรือว่าคุณจะใช้ Equalizer ให้มันวิ่งตามเสียงเพลงที่ขับออกมาด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้จะมีโลโก้ ROG แบบว่าแอบแอบดูเนียนๆอยู่นะครับ สมัยนี้โน้ตบุ๊ก gaming มันดีไซน์ไม่ได้แบบว่าตะโกนว่า gaming เหมือนสมัยก่อนนะครับ แต่ว่ามันแบบว่า gaming ดูนุ่มๆ ดูแบบว่าหรูหราไปด้วยนะครับ ยกไปไหนก็ไม่ดูเป็นวัยรุ่นอ่ะ ดูเป็นผู้ใหญ่ใส่สูทก็ยังได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับแน่นอนฮะว่าด้วยความที่มันเป็นเครื่องที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ น้ำหนักฝาพับอะไรต่างๆ ก็จัดว่าทำได้ดีเปิดได้ด้วยมือเดียวนะครับ ไม่มีตัวเครื่องกระดกแต่อย่างใด แล้วก็การพับสูงสุดเนี่ยจะได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมอยากให้มันพับลงไปได้สุดเลยมากกว่านะครับ แต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งโน้ตบุ๊ก gaming มันก็คงไม่มีใครแบบว่าเล่นบนตักอยู่แล้วใช่ไหมเลยอาจจะไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าว่ากันแค่ว่า ตำแหน่งการพับประมาณเนี่ยก็จัดว่าสูงพอที่แบบว่ายืนเล่นได้แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ อันนี้ก็จะเน้นในความหรูหราจริงๆนะครับเพราะว่าจอเนี่ยเป็นจอกระจกทั้งแผงเลยนะครับ แต่หรูหราเนี่ยมันอาจจะทำให้ใช้งานแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ากล้องอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ใต้พื้นผิวของจอตรงนี้หมดเลยนะครับ ไม่มีแบบว่าเป็นบุ๋มลงไป เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณเปิดเครื่องเนี่ยถ้าคุณจับตรงกลางเนี่ยมือคุณยังไงนะครับ 100%จะทำให้กล้องเนี่ยมันถูกบังแล้วก็เป็นคราบขี้มือมัวๆอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ก็แน่นอนนะถ้าว่าเรื่องความหรูหราไอ้แบบนี้ยังไงมันก็หรูก็แบบที่มันมีพลาสติกแยกออกมาอยู่แล้วใช่ไหมฮะเวลาดูก็เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูภายในบ้างนะครับ ว่าตัวจอจริงแล้วเนี่ยมันเป็นคุณภาพประมาณไหนนะครับ อันนี้เลยนะครับก็จะเห็นว่าจอของเขาเนี่ยมีขนาด 16 นิ้วนะครับ เพราะว่า ROG Zephyrus G16 นะฮะ G16 ตัวนี้นะครับเป็นจอ ROG Nebula Display นะครับเป็นจอแบบชื่อทางการตลาดตัวใหม่ของเขานะครับ ซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นมาตรฐานที่สูงที่สุดที่เขามีของ ROG ณ เวลานี้นะครับ ตัวนี้ resolution นะครับเป็น 2560คูณ1600 นะครับ เพราะว่า aspect ratio 16:10 ตามยุคสมัยนะครับ ในขณะที่สมัยก่อนเนี่ยเป็น 16:9 นะครับ แล้วก็มันเป็นจอ OLED ด้วยนะครับ ก็ทำให้เรื่องสีอะไรต่างๆ ตัวนี้ทำได้ดี DCI-P3 รองรับที่ 100% refresh rate ที่ 240 Hz response time 0.2 millisecond แล้วก็รองรับพวก G-Sync Adaptive Sync ด้วย มีการ validate จากทาง Pantone มาแล้ว พวกสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยสามารถใช้งานตัวนี้ได้สีตรงนะครับ แล้วก็รองรับ Dolby Vision HDR ด้วย เช่นเดียวกัน ประมาณว่าถ้าคุณอยากได้จอโน้ตบุ๊กที่มันสุดนะครับ ตัวนี้มันก็สุดให้คุณได้นะครับ แล้วความสว่างเป็นยังไงล่ะ เดี๋ยวขอ test แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็จัดว่าทำได้ดีนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรกันมากนะครับ เพราะว่าจอ OLED ของเขาเนี่ยสามารถดันความสว่างสู้ไฟสตูได้อยู่แล้วนะครับ ข้างนอกก็ไหวขอแค่แบบว่าอย่ามีแสงตกกระทบแล้วกัน เพราะว่าไอ้จอตัวนี้เป็นจอเงานะครับ เวลาเจอแสงตกกระทบมันก็จะดูยากกว่าพวกจอด้าน แต่ว่าจอเงายังไงนะครับ พวกภาพเนี่ยมันก็จะดูเนียนตากว่าจอด้านอยู่แล้ว
กล้องเว็บแคมตัวนี้นะครับก็เป็น Full HD นะครับอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้คุณภาพของภาพเป็นยังไงครับผมจัดว่าดีกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปอยู่พอสมควรนะครับไม่ได้ดีถึงขั้นที่แบบว่าเป็น แท็บเล็ตหรือมือถือนะแต่ว่าสำหรับ video conference เนี่ยมันไม่มีใครติแล้วแหละครับว่ากล้องโน้ตบุ๊กเนี่ยมันใช้มะเขือเทศมาถ่ายใช้เครื่องคิดเลขถ่ายหรือเปล่า อันนี้มันคือโน้ตบุ๊กที่สามารถ conference ได้โดยที่คุณภาพไม่ได้แย่ลงไปเลยนะครับลองดูรายละเอียดบนหน้าผมนะก็จะเห็นว่ามีเม็ดสิวอะไรอย่างนี้อยู่พอสมควรนะครับแล้วก็เรื่องการจัดการ Dynamic Range ก็ทำได้ดีนะครับเดี๋ยวผมออก แล้วเข้า ก็จะเห็นว่ามันยังคงมีวิงวิงอยู่แต่สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็สามารถแก้มาอยู่ในระดับที่โอเคนะครับอาจจะไม่ได้เร็วแต่ว่าจัดการได้นะครับระยะนะครับการนั่ง 1 ช่วงแขนจัดว่าทำได้ประมาณนี้นะครับถ้าเอาอีก 2 คนเข้ามาข้างๆ ก็ถอยลงมาประมาณ 1 ครึ่งช่วงแขนก็สามารถ conference รวม 3 คนไปได้แล้วนะครับและอย่างที่เห็นนะรายละเอียดบนกำแพงด้านหลังผมเนี่ยมันสามารถทำได้ดีมากๆ
และนอกจากกล้องเว็บแคมที่ชัดแล้วนะครับ ก็ยังคงรองรับ IR Camera เป็น Windows Hello Sign In ผ่านหน้าคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ ลงมาด้านล่างฮะ body ตรงบริเวณนี้มันก็คล้ายๆกับด้านหลังนะครับ โดยที่มันหรูหรานะครับ เป็นวัสดุที่ดูดีดูแพงมาก แต่จะไม่ค่อยถูกกับคนที่มือมีเหงื่ออย่างผมนะครับ เวลาจับเนี่ย คราบของคราบเหงื่อเนี่ยมันขึ้นแบบง่ายมากเลยนะครับ แต่ว่ามันสามารถทำความสะอาดออกไปได้ง่ายเช่นกันนะครับ อย่างไรก็ตามคุณต้องหมั่นทำความสะอาดนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่หมั่นทำความสะอาดเนี่ยไอ้โน้ตบุ๊กแพงๆอย่างเงี้ยเวลาคุณใช้งานไปแล้วมือคุณมันไม่สะอาด มันจะกลายเป็นโน้ตบุ๊กที่แบบว่าดูสกปรกได้ง่ายกว่าโน้ตบุ๊กราคา budget อีกพอสมควรเลยนะครับ ก็หมั่นเช็ดมาหน่อยละกันนะครับ เวลามือมีเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมเนี่ยทุกครั้งนะครับ เวลาเล่นวางไปทีเดียวเท่านั้นแหละฮะ เริ่มเละเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้เช็ดมือไม่ได้ล้างมือก่อนอย่างเช่นคุณกินมันฝรั่งทอดแล้วมาจับเนี่ยตัวเนี้ยมันจะดูหนักเป็นพิเศษเลยนะครับ แต่ก็หวังว่าคงไม่มีใครทำอย่างนั้นนะ ต่อมานะครับจะเห็นว่ามีไอ้พวกนี้นะฮะเป็นปุ่ม volume down volume up ปิดไมค์แล้วก็เปิดตัวซอฟต์แวร์ utility ของทาง ROG นะครับ อันเนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันไม่ต้องมาคอยกด FN อะไรแต่อย่างใด ซึ่งโน้ตบุ๊ก ROG หลาย ๆ ตัวเนี่ยเขาก็ให้แบบนี้มาอยู่แล้วนะครับแต่ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ปุ่มที่ยื่นออกมานะครับ แต่ว่ามันเป็นปุ่มที่เป็น layer flat เหมือนกับระดับเดียวกับ body ของเขาเลย เพราะฉะนั้นแล้วเวลากดเนี่ยก็อาจจะต้องชินในตำแหน่งของเขานิดหน่อยนะครับ ไม่สามารถคลำได้ แต่ก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกแป๊บเดียวก็คงชินแล้วนะครับ ตัวคีย์บอร์ดเองนะครับ จะเห็นว่า layout ของเขาเนี่ยเป็น layout ที่ผมชอบที่สุด ถึงแม้จะไม่มี number pad นะครับ แต่ว่ามันเป็นเหมือน layout ประมาณคีย์บอร์ด 60%นะง่ายๆว่าปุ่มที่จำเป็นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ทั้งหมด แล้วก็ทำให้ขนาดของตัวปุ่มเนี่ยสามารถใหญ่ได้ด้วย เพราะว่าการที่เขาบางทีจะยัดปุ่มอะไรเข้ามาให้มันดูเยอะเนี่ย ก็จะทำให้ขนาดปุ่มโดยรวมมันเล็กลงอันเนี้ยเท่าที่จำเป็นและให้ใหญ่ทุกปุ่มนะครับ เวลาใช้งาน posture จะรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากนะครับ และ feeling ในการกดนะครับ ตัวนี้จะรู้สึกว่า มันมี tactile response นะ แล้วก็ไม่ได้ตื้นอย่างที่ทุกคนคิดด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยโน้ตบุ๊กแบบหน้าตาอย่างเงี้ยบางแบบเนี้ย feeling การกดคีย์บอร์ดมันต้องไม่ดีแน่เลยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้บอกว่ามันดีขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า มันไม่ได้ใช้งานและหงุดหงิดก็คือมันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ขนาดบางที่ใช้งานได้ดีแล้วกันนะครับ ส่วนการเน้นไฮไลท์ก็ไม่ได้มีไฮไลท์แบบจุด WASD อะไรมาเหมือนสมัยก่อนนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะเป็นแบบแนว stealth แนวแบบเรียบร้อยมากกว่า ตุ่มเนี่ยมันยังมีมาอยู่นะครับ ถ้าคุณคลำๆเนี่ยจะเห็นว่าตัว W เนี่ยมันมีตุ่มอยู่ทำให้เวลาเล่นเกมเนี่ยไม่ต้องไฮไลท์แค่คุณคลำๆไปอย่างเงี้ยคุณก็จะรู้แล้วนะครับว่า W มันอยู่ตรงไหนนะครับ พวกไฟ RGB อะไรก็สามารถปรับได้ซอฟต์แวร์ ROG Armoury Crate ของเขานะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีปุ่ม Copilot Plus ของ Microsoft มากดแล้วก็จะเป็นตัว Copilot เด้งขึ้นมานะครับ ซึ่งส่วนตัวผมว่าโคตรกิมมิกเลย แทบไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่บางคนอาจจะได้ใช้ก็ได้นะ ในกรณีที่แบบคุณสนิทกับ AI ของเครื่องคุณมากๆ ลงมาด้านล่างฮะ Trackpad Touchpad ใหญ่โคตรนะครับ ปกติโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยอาจจะไม่ได้เน้น trackpad ที่ใหญ่มากนะครับ แต่ตัวนี้คือใหญ่ไม่แพ้ Thin and Light เลยครับ แล้วก็การใช้งานจัดว่าทำได้ดีนะครับ เวลาจะถูจะลากอะไรอย่างเงี้ย มือมีเหงื่อหรือมือแห้งสามารถเอาอยู่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็สามารถปรับ sensitivity ให้ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ เพราะว่าขนาดของเขาใหญ่นะครับตรงนี้ และก็การกดนะครับ กดได้สูงสุดประมาณนี้ อาจจะยังไม่ได้แบบว่าคือใช้นิ้วเดียวได้ทั้ง trackpad อะแต่ว่าคือโดยรวมแล้วด้วยความที่ขนาดมันใหญ่ คุณใช้แค่ครึ่งล่างตรงนี้ก็จัดว่าเหลือเฟือแล้วนะครับ แต่ถ้ากดข้างบนตรงนี้มันจะแข็งมากๆนะ เกินครึ่งมานิดเดียวก็แข็งมากไปพอสมควรแล้วนะครับ อันนี้แล้วแต่คนใช้นะ แต่โดยรวมแล้วนะครับ ถ้าคุณแบบว่าใช้งานแค่ 2 นิ้วอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้และตอบโจทย์ได้อย่างดีด้วยฮะ ต่อมาเป็นลำโพงนะครับ ปกติแล้วเนี่ยผมจะไปพูดถึงไอ้พอร์ตการเชื่อมต่อก่อนแล้วค่อยลำโพงใช่ไหมตัวนี้ต้องพูดลำโพงก่อนเพราะลำโพงมันอยู่ตรงนี้นะครับ มันคือตำแหน่งที่ผมชอบที่สุดแล้ว เพราะว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยเวลาเราเล่นนะครับ เราก็อยู่ตรงนี้มันลอยเข้าหูผมเต็มๆนะครับ และตัวนี้มีลำโพงไม่ใช่ตรงนี้นะครับ มันมีอยู่บริเวณด้านล่างมาเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คุณภาพเสียงสำหรับขนาดตัวแล้วผมไม่คิดว่ามันจะทำได้ดีขนาดนี้นะครับ อันนี้ต้องอวยนะว่าตัวนี้เป็นหนึ่งในโน้ตบุ๊ก gaming ที่ผมฟังแล้วรู้สึกว่าเสียงดีที่สุดแล้วนะครับ มันไม่ได้boost เบสจนมันถึงขั้นอู้นะ และมันก็ไม่ได้boost เสียงแหลมจนถึงขั้นแบบว่าแบบเสียงบางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้เป็นเสียงที่กลมกล่อมและสามารถเร่งได้ดังโดยที่ไม่เครียดนะครับ อย่างไรก็ตามความดังเนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นแบบว่าล้นห้อง แต่ว่าเต็มห้องได้อยู่และเสียงออกมาเป็นคุณภาพที่ดีด้วยนะครับ ถือว่าไม่ผิดหวังเลยฮะตัวนี้ แล้วก็มาต่อในส่วนของ I/O กันบ้างนะครับ ตรงบริเวณนี้ฮะจะเห็นว่ามีช่อง DC in อยู่ ซึ่งพอร์ต DC in อันนี้มันจะไม่เหมือนกับโน้ตบุ๊ก ASUS ตัวอื่นที่ผมเคยใช้มาก่อนเลยนะ เพราะว่าไม่รู้สิ มันคล้ายๆกับ USB A ครึ่งช่องอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่ามันเสียบอะไรต่างๆ ได้แน่นดีพอสมควรนะครับ ถัดมามี HDMI นะครับ แล้วก็ USB 40 Gigabit นะครับ เป็น Type C แล้วก็ 10 Gigabit เป็น Type A แล้วก็จะเห็นว่ามีช่อง combo หูฟังไมโครโฟนนะครับ 40 Gigabit ของ Type C ตรงนี้มันไม่ใช่ Thunderbolt นะครับ เพราะว่า Thunderbolt เนี่ยปกติจะอยู่ในโน้ตบุ๊ก Intel ใช่ไหมตัวนี้เป็น AMD แต่ว่าสเปคอะไรต่างๆ มันก็ 40 Gigabit Full Function เหมือนกันนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับก็จะเป็น USB C เฉยๆ ไม่ได้ระบุอะไรมานะครับ แล้วก็มี 10 Gigabit USB A กับช่อง SD card ขนาดเต็มฮะโดยรวมแล้วนะครับผมว่า I/O ตัวนี้จัดว่าทำได้ดีเลยนะครับ เพราะว่า USB ทั้ง 2 ช่องเนี่ยแม้ว่ามันจะไม่ได้ความเร็ว 40 ทั้งคู่นะครับ 40 เนี่ยมันจะมีอยู่แค่ฝั่งเดียวนะครับ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันก็ยังคงเป็น full function รองรับ DisplayPort แล้วก็ USB PD เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะ ชาร์จฝั่งไหนก็ได้นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่แหละฮะ ROG เขาจะไม่ค่อยกักไอ้พวก I/O ทั้งหลายมาก็ตามราคาของเขานะครับ แล้วก็ SD card เนี่ยตรงนี้เป็น SD Express 7.0 ขนาดเต็มแบบนี้ผมโอเคมาก เพราะว่าโน้ตบุ๊กสเปคประมาณนี้บางทีช่างภาพอะไรต่างๆเนี่ยเขาใช้ SD card ขนาดใหญ่นะฮะ แล้วถ้าเสียบไปตรงๆเนี้ยมันก็ไม่ต้องใช้ card reader เลย ถ้าอยากจะใช้ไมโครคุณก็เอาไมโครใส่อะแดปเตอร์เป็นตัวใหญ่ได้ แต่ถ้าของโน้ตบุ๊กหลักๆแล้วมันไมโครเนี่ยไม่สามารถใส่ตัวใหญ่ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนแบบว่าตอบโจทย์ไม่มีอะไรให้ติเลยนะสำหรับ I/O ตัวนี้ ด้านล่างของตัวเครื่องตัวนี้นะครับดูมินิมอลเป็นอย่างดีเลยนะครับ ช่องเนี่ยมันดูเป็นทั้งแถบแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีช่องอยู่แค่บริเวณพัดลมตรงนี้นะครับที่เหลือเนี่ยเป็นลายให้ดูสวยงามเฉยๆนะครับแต่ว่าจะว่าไปแล้วไอ้พัดลมตัวนี้มันเป็น Tri Fan นะครับก็คือมีพัดลมอยู่ 3 ตัวนั่นเองนะครับนอกจากตัว CPU GPU แล้วเขาบอกว่ามันมีพัดลมให้ตัว VRAM ด้วยพัดลมตัวที่ 3 นี่ขนาดเล็กลงมาหน่อยนะครับจากการใช้งานผมนะครับรู้สึกว่าถ้าผมเปิดโหมด auto นะเสียงไม่ดังเลยนะ ปกติมันถ้าเป็น gaming โน้ตบุ๊กที่บางๆอย่างนี้มันก็ต้องเอารอบพัดลมจัดเข้าสู้ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ย เฮ้ยมันไม่จัดแบบผมงงมากเลยนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาผม run เกมเฉยๆต่อให้โหมด auto ก็เถอะนะครับ test เกมเนี่ยคนอื่นๆในออฟฟิศฉันทำอะไรวะเฮ้ยฝนตกเหรออะไรอย่างงี้นะครับตัวเนี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันพอมีเสียงแต่ว่าเป็นเสียงที่แบบว่าเราเข้าใจว่ายังเป็นโน้ตบุ๊กอยู่ในขณะที่โน้ตบุ๊ก gaming บางตัวเนี่ยเราคิดว่ามันฝนตกไปแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอันนี้ไม่สามารถทำฟังเสียงดูได้ตรงนี้นะเพราะว่าโหมดพัดลม 100%เนี่ยมันจะใช้ได้เฉพาะเวลาเสียบปลั๊กเท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่ได้ดังจนถึงขั้นที่คุณต้องตกใจและใช้งาน auto ก็เพียงพอแล้วฮะโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผลทดสอบแล้วก็สเปคต่างๆ ตัวเครื่องกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Ryzen AI 9 HX 370 นะครับ ก็แน่นอนนะครับว่ามันเป็นCPU ตัวใหม่ Strix Point ที่เพิ่งเปิดตัวไปในช่วงงาน Computex ที่ผ่านมานะครับ มี 4 Performance Core 8 Efficient Core แล้วก็ thread ทั้งหมดที่ 24 thread นะครับ ประมาณว่ามันก็เป็นโน้ตบุ๊ก CPU ตัวเดียวกับโน้ตบุ๊กกึ่งทำงานนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม CPU ตัวนี้มันยืดหยุ่นนะครับ มันสามารถสเกลพลังออกมาได้เยอะนะครับ อยากแรงก็ได้หรือว่าอยากเย็นก็ได้ ซึ่งตัวนี้มันก็มีการใช้งานทุกโหมดเลยเช่นกัน และก็การใช้งานแบตเตอรี่บอกเลยนะครับว่าตัวนี้ CPU เนี่ยมันแทบจะจิบจิบแบตเท่านั้นนะครับ ถือว่าดีเลยนะฮะ และในส่วนของ Memory นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Memory 32 GB LP DDR5 นะครับ น่าเสียดายนะครับที่มันก็เป็น Memory ที่แบบว่าออกแบบมาอยู่บนบอร์ดนะครับ แต่ก็32 กิกก็จัดว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปแล้วนะครับ ทั้งการเล่นเกมและก็การทำงานถือว่า matching กับสเปคของเขามาได้ดีนะครับ ในขณะโน้ตบุ๊กบางตัวเนี่ยสเปคมันแรงแต่ว่าให้แรมมา 16 ก็ต้องไปอัพเพิ่มเติมมาตัวนี้อาจจะไม่ได้เน้นให้อัพนะครับ แต่ว่าให้มาที่ 32 กิกก็จัดว่าเพียงพอแล้วนะครับ ยกเว้นว่าคุณจะไปใช้งาน workstation อะไรเงี้ยอาจจะไม่พอก็ได้นะครับ แต่โดยรวมแล้วทั่วๆไปสบายๆอยู่นะครับ ในส่วนของการ์ดจอนะครับก็จะเป็น NVIDIA GeForce RTX 4070 นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็น 4070 แล็ปท็อปที่มี Memory อยู่ที่8 GB แบบ GDDR6 นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของพลังงาน Graphic Power นะครับอยู่ที่ 105 วัตต์นะครับ ก็ไม่ได้เยอะที่สุดในตลาดนะครับ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าน้อยจนถึงขั้นแบบว่าว้าไม่ใช่โน้ตบุ๊ก gaming นี่หว่านะครับ ตัวนี้ยังคงเป็นอยู่ใน rate ของ gaming ได้อยู่ แต่ว่าก็ยังมีความแบบพยายามรักษาอุณหภูมิไม่ให้มันร้อนมากนั่นแหละครับ และการทดสอบนะครับ อันนี้เริ่มที่ 3D Mark ก่อนนะครับ เป็นการทดสอบทั้ง System เป็นคะแนนรวมนะครับ ถ้าใครอยากจะไปเทียบกับโน้ตบุ๊กตัวอื่นหรือว่าคอมของตัวเองอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็สามารถเอาคะแนนตรงนี้ไปได้เลยนะครับ Fire Strike เป็น DX11 Time Spy เป็น DX12 Port Royal เป็น Real Time Racing แล้วก็ Steel Nomad เป็นแบบว่า Benchmark DX12 สำหรับเกมสมัยใหม่มากกว่านะครับ ก็ทำคะแนนออกมาได้ตามระดับสเปคของเขานะครับ อาจจะไม่ได้แรงที่สุดในงบประมาณเท่านี้นะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมนะครับว่า ROG Zephyrus คือโน้ตบุ๊กที่เน้นการพกพานะครับ การพกพาก็หมายความว่าพวก sink ต่างๆ อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก อาจจะไม่ได้ดันโปรไฟล์ของตัว GPU CPU อะไรต่างๆ ให้ดูสูงที่สุดนะครับ ก็เลยได้คะแนนออกมาประมาณนี้นะครับ ส่วนการเล่นเกมนะครับ ก็ลองอยู่ 2 เกมนะครับ เกมแรกก็คือ Wukong นะครับ อันนี้ก็คือเกมใหม่นะฮะที่เพิ่งเปิด benchmark ออกมาเลยนะครับ Unreal Engine นะครับ ก็จะเห็นว่า RTX DLSS แล้วก็ปรับสูงสุดเนี่ยได้ประมาณ 56 เฟรมต่อวินาทีนะครับ อย่างไรก็ตามฮะ ถ้าเกมนี้คุณมีการ์ดจอที่รองรับ frame gen ผมแนะนำว่าเปิดไว้เถอะนะครับ เพราะว่าโดยรวมแล้วจากการที่ผมใช้งานมาประสิทธิภาพของ frame rate เนี่ยพุ่งขึ้นแบบว่าพอสมควรเลย ถ้าไม่เปิด frame gen ที่ resolution ประมาณนี้ ค่า setting ประมาณนี้หายไปจนแบบว่าเกือบเล่นไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่ามันมีมาให้ก็เปิดไปก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาฮะ Cyberpunk 2077 นะครับ เราลองแบบ 2 อย่างนะฮะก็คือ RTX DLSS นะครับ ปรับสูงสุดนะครับ ได้ที่ 67 เฟรมต่อวินาที บวก frame gen ด้วย แล้วก็ 2K พลังเพียวได้ที่ 45 เฟรมต่อวินาทีฮะ ส่วนถ้าเป็นการทำงานนะครับ อย่างเช่นพวก Cinema 4D หรือว่าไอ้ Cinebench R23 2024 นะครับ ก็ทำคะแนนออกมาได้พอเหมาะเช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเหลือเฟือนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเอาไปทำงานจริง ๆ และก็ Geekbench นะครับ ก็คะแนนออกมาได้ประมาณนี้นะครับ ถือว่า CPU รุ่นใหม่ก็แรงใช้ได้อยู่นะครับ ต่อมาไปในส่วนของการ benchmark ตัว storage นะครับ อันนี้ให้มาที่1 TB นะครับ โดยรวมแล้วก็อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับสำหรับการเล่นเกมเดี๋ยวนี้1 เทมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมคิดว่าลงไม่กี่เกมมันก็เต็มแล้ว แต่ว่าก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับ ในเรื่องของความเร็วนะครับ อยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าค่า read ค่า write ประมาณ 3,600 เกือบ 3,700 นะครับ ก็ยังไม่ได้ top of the class นะครับ แต่ก็ถ้าไม่ได้เน้น benchmark มันก็ใช้งานได้เหลือเฟือมากๆแล้วนะครับ และสุดท้ายฮะก็เป็นในส่วนของตัว connectivity ของเขานะครับ ตัวนี้มันจะรองรับ Wi-Fi 7 แล้วนะครับ เป็นชิปของทาง MediaTek MT 7925 นะครับ แล้วก็พอร์ตแลนเป็นตัวเครื่องไม่มีแต่อย่างใด ถ้าอยากจะใช้ก็เสียบตัว USB adapter ไปแทนนะ โดยรวมนะครับตัวเครื่องที่ผมเอามาวันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ สเปคนี้หน้าตานี้เลยนะครับ ก็อีก 10 บาท100,000แล้วนะครับ ถามว่าคุ้มไหม ก็แล้วแต่คนมองครับ ถ้าคุณอยากได้โน้ตบุ๊กที่มันแบบว่า all around ครบทุกด้านพกพาได้ด้วยใช้เป็นติดอะไรได้ด้วยเล่นเกมได้ด้วยเสียงดีจอสวย feeling การใช้งานครบเนี่ยมันก็ตอบโจทย์คุณถ้าคุณจ่ายราคานี้ได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้สุดสักด้านนะครับ เพราะว่าด้วยข้อจำกัดทั้งหมดนี้มันทำให้แบบว่าอยู่เป็นทางสายกลางทั้งหมดมากกว่า ถ้าคุณอยากได้โน้ตบุ๊ก gaming ที่แรงที่สุดในราคานี้ มันไม่ใช่ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้โน้ตบุ๊กที่มันแบบว่าแบตอึดที่สุดในราคานี้ก็ไม่ได้เช่นกัน แต่ยังไงก็เถอะนะครับ ตัวนี้มันเปลี่ยนความคิดของผมกับ gaming โน้ตบุ๊กในด้านของแบตเตอรี่ได้พอสมควรนะครับ เพราะว่าผมใช้งานมาทั้งวันเนี่ยแบบแบตแบบ CPU ตัวใหม่มันแค่จิบๆเองนะครับ ถึงแม้ว่าการ์ดจอเนี่ยผมจะไม่ได้ล็อกไว้ในฝั่งของตัว Integrated Graphic หรือว่าไม่ได้ล็อกไว้ในส่วนของ external GPU บางที Hybrid ก็ใช้งานได้ดี หรือว่าถ้าจะล็อกไปในฝั่งของ GPU นอกเดียว มันก็กลับไม่ได้กินแบตมากขึ้นมากมายขนาดนั้นเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming gen เนี้ยผมรู้สึกว่าแบตเตอรี่ไม่ได้เป็นอะไรที่concern แล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเอาไปใช้งานทั่วไปทำงานนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะเอาไปเล่นเกมยังไงคุณก็ต้องเสียบไอ้ที่ชาร์จเข้าไปอยู่ดีนั่นแหละฮะ โดยรวมอื่นๆนะครับแนะนำว่าลองไปดูเครื่องจริงนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะเชื่อรีวิวผมนะครับ ตัวนี้คุณสามารถจัดได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรให้ผิดหวังฮะ